ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันพุธ บทรำพึงในวันนี้จากหนังสืออิสยาห์ ก็พูดถึงวิบัติจงเกิดกับอัสซีเรีย นะ แล้วก็วิบัติ เกิดแก่พวกที่ รั้น พวกที่ คิดว่า มีอำนาจอยู่ในมือแล้วจะทำอะไรก็ได้ เพื่อจะได้ ไปริบข้าวของไปปล้นเหยียบย่ำชนชาติ อื่นๆ นะครับ ท่านอิสยาห์ก็พยายามที่จะอธิบายว่า ประเทศชาติอัสซีเรียนั้น ได้ทำลาย อาณาจักรฝ่ายเหนือของประเทศอิสราเอลที่ตอนนี้กำลังขู่ที่จะทำลายอาณาจักรฝ่ายใต้ อิสยาห์ ก็ ฉายให้เห็นภาพของอัสซีเรียว่าเป็นเหมือนขวานอยู่ในมือของ คนตัดไม้ ก็คือพระเป็นเจ้า แล้วก็ พระเป็นเจ้าก็ใช้อัสซีเรียสำหรับเตือนสติ ชำระยูดาห์ ให้พ้นจากพยศชั่วที่เขามี ขณะเดียวกันอัสซีเรียก็ รู้สึกไม่ มีความก้าวร้าว แล้วก็คิดว่า เป็นประเทศเดียวเท่านั้นที่มีอำนาจ และก็สามารถที่จะ รบชนะทุกประเทศได้ ด้วยความคิดเช่นนี้แหละที่ทำให้อิสยาห์ เอามาเตือนอัสซีเรียว่าถ้าหากว่าไม่มีอำนาจ ของคนที่ถือขวานแล้วก็ ขวานนั้นก็จะไม่มีประโยชน์ก็แน่นอนพี่น้องขวานเป็นเครื่องมือถ้ามนุษย์ไม่ใช้มันมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหมครับ ฉะนั้นอัสซีเรียอย่าไป อยู่จองหองพองขนคิดว่าโอ้ยขวานตัวเองเนี่ยไปสับที่ไหนก็ได้ พระเป็นเจ้าต่างหากที่เป็นคนที่ คุมสถานการณ์อยู่ไม่ใช่ขวานไม่ใช่อัสซีเรียนะครับ ฉะนั้นก็ คนที่ทำเหมือนอัสซีเรียก็คือคนโง่นั่นแหละครับที่ คิด กระหยิ่มใจว่าชัยชนะนั้นเป็นของตนเองอย่างแน่นอน โดยไม่เกรงใจพระเป็นเจ้าบ้างเลยว่าพระองค์เป็นใคร ในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งก็ยังพูดว่า ใครก็ตามที่อยู่กับเรา ก็จะสามารถผลิดอกออกผลได้ และใครก็ตามที่ ไม่ได้อยู่กับเราก็จะไม่ผลิดอกออกผล เพราะว่าท่านจะทำอะไรไม่ได้เลยโดยที่ไม่มีพระเป็นเจ้าอยู่ด้วย นี่ต่างหากที่ทำให้เรา รู้สึกว่ากลับมาหาสู่ตนเองอีกครั้งหนึ่งว่าจะเก่งแค่ไหนก็มีพระเป็นเจ้าอยู่เหนือเรานะครับ ส่วนในพระคัมภีร์นั้น พระองค์ก็พูดถึง ประโยคไม่กี่ประโยคบอกว่าข้าแต่พระเจ้าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินข้าพเจ้าสรรเสริญพระองค์ที่ทรงปิดบังเรื่องเหล่านี้จากบรรดาผู้มีปรีชาและความรอบรู้แต่ทรงเปิดเผยแก่บรรดาผู้ต่ำต้อยถูกแล้วพระบิดาเจ้าข้าพระองค์พอพระทัยเช่นนั้นพระบิดาทรงมอบทุกสิ่งแก่ข้าพเจ้าไม่มีใครรู้จักพระบุตรนอกจากพระบิดา และไม่มีใครรู้จักพระบิดานอกจากพระบุตรและผู้ที่พระบุตรเปิดเผยให้รู้ ความเชื่อจึงไม่ใช่เรื่องของตัวเองบางคนเรียนจบ เป็นด็อกเตอร์เป็น อะไรต่อมีอะไรแต่ไม่มีความเชื่อ ก็เพราะว่าเขาไม่ได้รับความเชื่อนั้นจากพระเป็นเจ้า ถ้าจะมองดูในแง่นี้คล้ายๆกับพระเป็นเจ้าจะลำเอียงแต่พระองค์ก็มีแผนการของพระองค์อยู่บางทีพระองค์อยากจะพูดกับเขาให้เขาเปิดใจแต่เขาไม่เปิดเขาคิดว่าความรู้ของเขานั้นเก่งกว่า หรือว่าดีกว่า หรือคิดว่าพระองค์เนี่ย เมื่อ เขาได้เป็นยาเอกเรียนรู้แล้วพระองค์กับเขาก็เท่ากัน อันนี้เป็นบาปที่ ทำให้หลายคนไม่มีโอกาสได้เป็นคริสตัง แต่บางคนที่เป็นชาวนาชาวสวนหรือเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยกลับมีความเชื่อแล้วเราก็ถามว่ามันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นข้อลึกลับที่เราไม่สามารถที่จะอธิบายให้ใครได้ ใช่ไหมพี่น้อง ถ้าพี่น้องถามว่าทำไมผมเป็นคริสตังหนูเป็นคริสตังฉันเป็นคริสตังทำไม ก็ไม่มีใครตอบได้เพราะว่าเป็นพระเป็นเจ้า ที่ไขแสดงพระองค์และเราก็ยอมรับการไขแสดงของพระองค์จึงได้ล้างบาปและเป็นสมาชิกของพระศาสนาจักร มีการทดสอบ นักอวกาศ ที่อเมริกา มีอยู่20ข้อต้องตอบให้ได้ มิฉะนั้นเขาก็ไม่รับมาเป็นนักอวกาศ นะครับ ตอนแรกๆเนี่ยคำถามก็คือว่าคุณเป็นใคร แล้วก็ นักอวกาศคนหนึ่งชื่อ จอห์นแกลนเนี่ยก็บอกว่าโอ้ ง่ายนิดเดียว ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์คนหนึ่งข้าพเจ้าเป็นนักบิน ข้าพเจ้าเป็น สัญชาติอเมริกัน แต่แล้วก็ถามไปอีกถามไปอีก ก็เลยทำให้ยากที่จะบอกว่าข้าพเจ้าเป็นใคร การที่จอห์นแกลนได้สังเกต ให้เห็นภาพว่า บางทีเราก็อาจจะรู้จักตนเอง รู้จักเกี่ยวกับตนเอง แล้วไม่รู้จักตนเองก็เป็นไปได้ คือการรู้จัก เกี่ยวกับเราเนี่ยโอ้โหมันพูดง่ายมันเป็นอย่างนี้แต่การที่จะรู้จักตัวเอง มันยากพี่น้องว่าไหม หลายครั้งก็บอกว่าเรารู้จักตนเองดีที่สุดไม่ใช่อะแต่บางครั้งมันมาจากการที่เราสังเกตเกี่ยวกับตัวเองเราจะเลยบอกว่าเรารู้จักตนเอง เพื่อจะรู้จักตนเองเนี่ย เราจะต้องเข้ามาสู่ เรื่องความเชื่อ รู้จักพระเป็นเจ้าก่อน ถึงจะรู้จักตนเอง ถ้าไม่รู้จักพระเป็นเจ้า ไม่มีความเชื่อ และไม่เพิ่มความเชื่อไปเนี่ย เราก็จะรู้จักเกี่ยวกับตนเองเท่านั้นเอง ดังนั้นเราควรจะมีเวลาที่จะรู้จักพระบิดาพระบุตรและพระจิต ถ้าเราฉลาดพอที่จะ อ่านพระคัมภีร์ทุกวันเราก็จะบอกว่าฉันพบทางแล้ววันนี้พระเป็นเจ้าพูดกับฉันว่าอย่างนี้ และพรุ่งนี้ฉันก็จะอ่านอีกมะรืนนี้ฉันจะอ่านอีก พี่น้องครับอย่าไปคิดว่าการอ่านพระคัมภีร์เป็นเรื่องของนักบวชชายหญิงหรือพระสงฆ์หรือสังฆราช ทุกคนต้องการแสงสว่างพระสันตะปาปาก็ต้องอ่านพระสังฆราชก็ต้องอ่าน พระสงฆ์นักบวช ก็ทำเหมือนกันพี่น้องก็ต้องการแสงสว่างจริงไหมครับ หลายครั้ง เรื่องราวมันไม่ชัดเราต้องการคำแนะนำของพระเป็นเจ้า ฉะนั้นพี่น้องอย่าลืมอ่าน พระคัมภีร์แล้วก็อย่าลืมสวด ทุกทุกวัน นำครอบครัวของเรามาอยู่หน้าพระแท่นเป็นภาพที่สวยงามที่สุด แล้วก็มีคำพูดคำหนึ่งบอกว่ามนุษย์เรา อยู่ในท่าสวดนั้นเป็นท่าสวยที่สุดในชีวิตของเขา ก็เพราะเขาคุกเข่าลงต่อหน้าพระผู้สร้างของเขา และพระผู้สร้างของเขาก็เห็นเขา อยู่ต่อหน้าพระองค์พระองค์ก็รู้สึกภูมิใจ ดังนั้นก็อย่าลืมที่จะนำครอบครัวของพี่น้องได้สวดภาวนาทุกค่ำ เราจะได้มีโอกาสได้อยู่ ในความรักของพระเป็นเจ้าตลอดไป สวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์